สวัสดีครับ คันนี้ เป็นรถบัส สิบแปด ที่นั่งนะครับ ผมอยู่ในหมวดรถตู้สายชิลครับ คันนี้ที่เอามาให้ชมกัน เพราะว่าผมมีไอเดียว่าไอ้รถคันนี้มันเป็นรถมินิบัสขนาดเล็กใช่ไหมครับ แล้วกระแส ตอนนี้นะพวกรถแคมปิ้งรถ camper ทั้งหลายเนี่ยมันกำลังมา ผมว่าไซส์คันนี้มันกำลังดีนะ สิบแปด ที่นั่งนะครับ แต่ทีนี้มันเป็นป้ายเหลือง เขาก็คง เขาคงจดเป็นทะเบียนขนส่งมานะฮะ คือจริงๆนะ รถพวกนี้นะคุณดูแต่ประตูเนี่ย มันเป็นประตูเดินกลางนะครับ เรียกว่าเป็นห้องโดยสารถ้าเราเราเคยเห็นตามหนังฝรั่งใช่ไหม ถ้าเป็นรถที่เมืองนอกนะ รถพวกนี้นี่ง่ายนะครับ บุคคลธรรมดาสามารถซื้อได้ขับได้ไม่ซับซ้อนเหมือนบ้านเรา บ้านเราต้องแยกประเภทนะ เป็นรถขนส่ง สาธารณะ รถประจำทางหรือไม่ประจำทาง ถ้าเป็นส่วนบุคคลเสียภาษีอีกเรทหนึ่งแพงมาก เมืองนอกไม่ใช่อย่างนี้ครับ ทุกอย่างถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกสบายให้กับประชาชนนะฮะ ตัวนี้เอาเป็นว่าเราตัดประเด็นเรื่องนั้นไปเรื่องการบริหารจัดการไปนะ แค่แค่พูดให้หายคันนิดนึง ไอ้คันนี้เนี่ยมันเป็นรถบัสที่ผมมีมุมมองว่า คุณเอารถบัสคันนี้ไซส์มันไม่ใหญ่มาก มันขับไม่ยากนะครับ คุณสามารถทำได้เป็นทั้งรถออฟฟิศนะ รถออฟฟิศเคลื่อนที่ รถแคมปิ้งเวลาคุณไปเที่ยวนะครับ มันสามารถมันมีมิติของตัวรถที่สามารถปรับปรุงดัดแปลงได้อีกเยอะ มันแล้วแต่เราจะจินตนาการนะครับ แล้วยุคนี้มันเป็นยุคที่เป็น mobility นะฮะ มันมันต้องเคลื่อนตัวง่ายนะครับ เทรนด์ความนิยมพวกนี้ในประเทศอื่นเนี่ยเขาเขามีกันมานานแล้ว บ้านเรามันมีเรื่องของกลไกเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรที่มัน ซับซ้อนอีกเยอะ มันก็เลยต้อง เดินหน้ายากนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้แต่ทีนี้รถตัวนี้เนี่ยผมมองว่า มันน่าสนใจที่คุณจะเอาไปแล้วไปทำได้อีกเยอะนะฮะ คุณถอดเก้าอี้ออก คุณแจ้งขนส่งนะครับ อ่าเปลี่ยนประเภทได้ไหมถ้าเปลี่ยนประเภทเสียภาษีแพงก็ช่างหัวมันนะ ก็มาถอดเก้าอี้ออกตัวของตัวเป็นออฟฟิศทำงาน จริงๆเก้าอี้อ่ะนับให้ครบสิบแปดตัวนะ แต่คุณจัดวางฟังก์ชันใหม่ ให้มีสิบแปดที่นั่ง ทีนี้พอคุณมี space เหลือนะ คุณจะเอา space ว่างนะ จะไปทำอะไรก็ได้ ถ้าคุณมองเป้าว่าเป็นออฟฟิศคุณก็ตั้งโต๊ะตั้งอุปกรณ์ได้ แต่เก้าอี้คุณต้องมีสิบแปดที่นั่ง ถ้าคุณจะไปทำเป็น รถแคมปิ้งคุณก็ทำให้มันมีสิบแปดที่นั่งซะก่อน แล้วหา space ที่เหลือเนี่ย ให้มันเป็นห้องนอนห้องครัวห้องอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมเป็นคนชอบรถแบบพิเรนอะ ไอ้รถชาวบ้านที่เขาขับกันนะนะ ผมไม่เคยชอบเลย คือมันเป็นเพียงความจำเป็นที่ต้องใช้ไงใช่ไหมครับ แต่ผมชอบไอ้รถที่มันอย่างเงี้ยมันชัดเจนนะครับ ประโยชน์ในทางด้านอื่นมันก็ยังมีอีกเยอะนะฮะ อันนี้เอาเอาแนวคิดมาแลกเปลี่ยนกัน และพอเอิญผมเห็นว่าคันนี้ ราคาไม่โหดเนี่ยคุณ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นที่นิยมสำหรับคนไทยนะฮะ คันนี้มือสองเหลือห้าแสนแปด ผมเคยเจอนะ หาได้ถูกกว่านี้อีกนะครับ แต่คันนี้ก็ถือว่าราคาดีนะ สภาพดี เพราะว่าตัวถังเครื่องยนต์อะไรของเขาก็เป็น ไม่พ้นแนวอีซูซุฮีโน่นะ คือแล้ว เรทพวกรถบรรทุกเนี่ยนะ ซ่อมไม่แพง ผมเคยทำงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับรถพวกอย่างนี้อยู่ ก็ ก็รู้ครับ อู่ซ่อมรถพวกนี้ไม่แพง ไม่เหมือนล่ำซ่อมรถชาวบ้านทั่วไป นะครับ คันนี้ดีนะ ผมว่าทรงมันก็ เชยแต่คลาสสิก แต่จริงๆรถมันยังใหม่มากนะ ก็เลยเชียร์นะครับ ถ้าท่านสนใจมีมุมมองแบบนี้ เอาใช้งานได้นะครับ รถพวกนี้มันไม่ได้กินน้ำมันมากหรอก ก็เจ็ดกิโลลิตร แปดกิโลลิตร คุณก็ไม่ใช่รถที่ต้องขับทุกวันอยู่แล้วนะครับ ผมบอกได้เลย โอเคนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กัน สวัสดีครับ สนใจติดต่อหาเจ้าของครับ